หาเห็ด
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับ
ออกจากบ้านสายๆ เป่งเห็ดดิน
เก็บได้แน่แล้วล่ะครับ
ฝนตกสุมือเลย
เริ่มแรกเขาก็แหกมันโดยเห็ดดินก่อนพี่น้อง
มันขอไปงัดนะอ้าย
แม่นเอาไปแกงเอาไปป่น
มันขอไปงัดถอนสูงที่อ้าย
แม่นเอาไปนึ่ง
โอ้ บ่ได้
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกะแซ่บ
เป็นยาขับปุ่น
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกะสุดยอด
หาเลาะๆเละๆซ้ำเห็ดปวกน้ำแกงออกค่ะพี่น้อง
ปลูกตาบ
เห็ดตาบติตาบขาว
ตาบขาว ตาบขาวครับ
ปวกกระไร
ปลูกตาบมีอยู่สองชนิด
มันต้องผงจังสี่จังว่าซั่นนั่น
นี่ปลูกตาบขาว
อุ้ย ปวกกำลังหายแล้วไปแล้วปวกหน่อยเลยเนาะนี่
แม่น
เห็ดกระเปียงว่างหนึ่งขวดเห็ดอีหยังมามันคือแดงจังสี่ แต่เห็นเห็ดเพาะมันอันนี้โอ้เห็ดเพาะอีหลี อุ้ย น่ะ เห็ดเพาะอีหยัง
บ่รู้คือกันครับ มันเป็นสีนี่ผมบ่กล้าฟันธงเลย
แล้วก็พัน
หาผาดมา
ว่า เป็นเห็ดเบื่อหรือเห็ดเพาะติ เห็ดเพาะ พี่มาพี่ แต่ว่า ลูกมันหลายมันอันนี้ โอ้กิ่งกือหากินเห็ดปวกบ่ ใหญ่ปลาหลงยากันยุง ถอดไว้อยู่โหลดโอ้ยถุงมือก็บ่ใส่เลย เห็ดไข่เขียว
เฮ้ย ไปยัง บ่เห็นน่ะ บ่เห็นอีหลีน่ะ
บ่เห็น บ่เห็น
คือสิบ่เห็น
สองดอกขนาดย่างอันนี้สายตามาอ้ายยุ่งหามข่อยแล้ว ลงยากันยุง
นี่แหละครับ
เบิดปลาสิมีสำนี
บ่แม่นว่า
ออกเท่าละออกเท่าละสำนีอีหลีเด้
ออกซ้ำนี่ล่ะครับพี่น้อง สำหรับมือนี้เด้
บ่ย้ายคันย้ายไปนี่
เลิกอยู่เด้ นั่น แต่ก็บ่นำครับบ่นำเอา อันนี้มันบ่ยาวเด้มันนี่ สองดอกนี้ได้ป่นแล้วครับพี่น้อง
เห็ดปวกขาวใหญ่
เห็ดปวกขาวเด้อพี่น้องเห็ดปวกขาวใหญ่
ตอนนี้ออกจากป่ามากค่ะพี่น้อง หิว <laughs> ได้ของเล่นมาใหม่ค่ะ นี่ แก๊สปิกนิกอ่ะ ต้มมาม่า หิวข้าวตอนนี้เที่ยงกลัว ได้ซ้ำนี่แหละคนละอย่าง ได้เห็ดปวกคนละดอกเอาใส่ อันนี้กินบ่ใส่มาม่า บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อค่ะพี่น้องนี่แก๊สปิกนิกนี่เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง305 บาทสั่งจากลาซาด้า แต่ถังแก๊สไอ้หน่อยๆนี่จักบาทบุ บ่าววิทย์ซื้อมา
จักบาทบุ60 บาทมันจักบาทบุ
ซื้อมาอยู่น้ำร้านสังกะสีร้าน ค้าทั่วไปมีบางร้าน บ่ทันได้เคยลองใส่จักเถื่อเลยนี่เขาว่าอันนี้กดตัวนี้ลงก่อน เออ แม่นบ่ กดเข้าไปบ่ แล้วนี่แล้ว นั่นแลบๆแล้ว ดูก่อน โทรถามเบาหลานคนบอกเขาว่ากดลงกันยามเฮาสิเซาใส่เฮาก็กดขึ้นแล้วก็เอา
กดลงแล้วเด้อนี่แก๊สคือบ่ออก
นั่นว่ากดลง ใส่ได้แนวเลยเนาะ ที่จะได้ใส่บ่เป็น
แก๊สคือบ่
แน่ ช่างว่าแท้ คือยังใหม่บ่ทันได้ใส่พอเทื่ออยู่ ได้แล้วนะอ้าย เตรียมมาอยู่ เอา หมอนี่ ต้มน้ำร้อนได้แล้วค่ะพี่น้องบัดทีนี้ก็ส่งกาแฟดำต้มมาม่าคนละห่อ กินเพื่อเพิ่มพลังต่อ อาจจะ เข้าป่าต่อหาอันใดได้อันนั้นแหละคันใดอันใดก็เอาอันนั้นแหละแม่ล่ะโอ้ยเนาะ ไป มันช่วงอันนี้ ช่วงเฮ็ดบ้านเฮายังบ่ทันอันออกดีนะกะสิออกหลายพุ่นแหละ ทางยโสทางคำเขื่อนแก้วทางพุ่นแหละ พุ่นแหละ ตอนนี้ทางบ้านเฮายังบ่ทันออกปานใด เว้นวรรคอยู่ นี่คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแซ่บบ่แซ่บก็คือกินให้มัน พออยู่ได้ ห่อนบ่คือเป่าหากว่าหมอบ่ห่อน
บ่ครับบ่ฮ้อน มันสิออกหลัง
ฝนตกแห้งค่ะพี่น้อง กินมาม่าแล้วย่างปลาสักวางจักข้าว ย่างบ่ได้ฝนตก เฝ้ามาเฮือนเลย ตอนนี้ก็อยู่เฮือนตกแห้งแห้งแห้ง ตกแห้งคักเลย เอานี่เฮ้อหนาวบ่ลูก อ๋อ โอ้ย หนาว รวมแท้ หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้น้ำมาถึงบันไดขั้นที่หนึ่งแล้ว น้ำร้ายแล้ว นะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องเสียงฝนมันแห้งก็ต้องขอโทษขออภัย ก็ล้างแล้วเรียบร้อยเนาะต้มน้ำร้อนล้างได้ทุกดอกเลย ก็สิแกงใส่บวบนี่3หน่วย แกงกินล้างแล้วเรียบร้อยก็ได้แกงหนึ่งแกงหน่อยหนึ่งพอถึงก็กินพอดีแหละกินซ้ำนี่ค่ะพี่น้องบ่ต้องได้เทบ่ต้องได้อิหยังนะ ได้แค่นี้กินเบิดเลยได้ <laughs> ถึงว่าคันแม่นแกงเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ารอลุ้นสิหมานหรือบ่หมานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ จังว่าแหละกินมาม่าแล้วอะเข้าไปย่างสักวางสักข้าวบ่ทันฮอดได้บ่ทันพอ10นาทีซ้ำบ่ทันเห็นเห็ดซ้ำฝนเทจากมาก็มาเฮือนเลย ทีนี้ก็มาจบคลิปอยู่ข้างเฮือน อ่ะส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ